สวัสดีครับ อยู่กับผม โอ PIGER WORKS อีกแล้วนะครับ Welcome to PIGER WORKS ในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปชมการผลิตในอีกส่วนหนึ่งที่รับรองว่าเพื่อนๆ ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการผลิตเสื้อยืดครั้งแรกของ PIGER WORKS เลยนะครับ เสื้อยืดตัวนี้ คือเสื้อยืด PIGER WORKS ลาย สิบเจ็ด เอส อาร์ อาร์ นะครับ ความพิเศษของเสื้อยืดรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นครั้งแรกที่โรงงานหมูเสือเปิดไลน์ผลิตเสื้อยืดด้วยตัวเองในโรงงานของเราเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการผลิต ตั้งแต่เริ่มขั้นตอนการตัดผ้าของเสื้อยืด จนถึงเสร็จเป็นตัวเรียบร้อยจนถึงขั้นตอนการ คิว ซี ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปในโรงงานหมูเสือกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หน้ากากก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงงานกัน แล้วเราก็มาถึงในโรงงานผลิตของ PIGER WORKS แล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการตัดนะครับ เราจะตัดผ้าก่อนนะครับ เสื้อยืดเราจะถูกตัดโดยที่เราจะวาง pattern ในลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันครับ แล้วก็เราจะตัดผ้าด้วยมือ เรียกว่าตัดด้วยมือทุกขั้นตอนเลยนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้าของเสื้อนะครับ นี่ก็เป็นไซส์ S ตัวอย่าง ครับ แต่ก่อนตัดก็เดี๋ยวผมโชว์ให้เพื่อนๆดู pattern จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็จะวาดไปนี่คือชิ้นส่วนเสื้อด้านหน้า ลักษณะนี้นะครับ หลังจากวาดเราก็จะตัดมือเข้าไป หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปในส่วนของ ฝ่ายตัดเย็บ หลังจากตัดเรียบร้อยเราก็จะไปเย็บกันอีกทีนึง เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นไปด้วยกันนะครับ เห็นไปพร้อมๆกันเลยในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อยืด PIGER WORKS หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหน้านะครับ ชิ้นส่วนด้านหลังทีมช่างได้ตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อันนี้คือชิ้นส่วนด้านหลังของไซส์ S เหมือนกันนะครับ คือด้านนั้นคือแขน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปประกอบกันนะครับ มีแขนด้วยใช่ไหม แขนอยู่ข้างในโรงงานหรือยัง อ๋อ แขนเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ไปครับ ไปดูกันครับ หลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ เราก็จะมาต่อกันที่ชิ้นส่วนด้านไหล่นะครับ การเย็บในส่วนนี้เราเรียกว่าการต่อไหล่ เดี๋ยวเรามาดูอยู่ที่จักรคันนี้ครับ การต่อไหล่ก็คือการประกอบระหว่างชิ้นส่วนด้านหน้ากับชิ้นส่วนด้านหลังเข้าด้วยกัน หลังจากเราได้ชิ้นส่วนด้านหน้าแล้วก็ชิ้นส่วนด้านหลังแล้วนะครับ เราจะเริ่มเย็บด้วยการต่อไหล่นะครับ การเย็บต่อไหล่ก็คือการเย็บประกบระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเข้าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่ะอันนี้นะครับ งานโค้งก็จะเรียบร้อยสวยงามตามมาตรฐานของ PIGER WORKS เลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คืองานต่อไหล่นะครับ หลังจากต่อไหล่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยต้องแต่งอีกไหมครับไม่แต่งส่งให้อีกแผนกหนึ่งนะครับ อีกแผนกหนึ่งก็จะทำการโค้งคอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนนี้นะครับก็คือการเย็บในส่วนของคอเสื้อนะครับเข้ากับตัวเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนหนึ่งเราก็ต้องโค้งคอก่อน นะครับ ก็คือโค้งคอเพื่อเก็บชายให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ ครับอันนี้โค้งคอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่แผนกต่อไปเลยครับแล้วหลังจากเราได้ประกอบชิ้นส่วนด้านหน้ากับชิ้นส่วนด้านหลังแล้วก็คอเข้าด้วยกันนะครับเสร็จแล้วเราจะมาเย็บขั้นตอนต่อไปก็คือการลาคอหน้านะครับลาคอหน้าก็คือการเย็บตรงด้านหน้านี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า เชิญครับ ก่อนอื่นก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าไหนคือด้านหน้าด้านหลัง นี่คือขั้นตอนของการลาคอหน้านะครับ ผมว่านี่แหละครับคือเสน่ห์ของงานเสื้อยืดของ PIGER WORKS ครับคือทุกขั้นตอนเราเย็บในโรงงานของเราเราใส่ความตั้งใจใส่ความ handcraft ทั้งหมดเข้าไปในงานของเรานะครับ ดังนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ได้เป็นเจ้าของเสื้อรุ่นแรกนี้เป็นที่ระลึกกันนะครับ ต่อไปหลังจากลาคอหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะไปเย็บในขั้นตอนต่อไปนะครับตามผมมาเลย ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการกุ้นคอหลังนะครับเราจะใส่ผ้าที่เราตัดเป็นชิ้นเป็นแถบเล็กๆอย่างนี้นะครับเพื่อจะใส่แล้วก็จะเย็บชิ้นส่วนด้านหลังเพื่อดามไหล่แล้วก็คอด้านหลังไว้ด้วยนะครับ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงด้วยนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ กุ้นคอหลังนะครับกุ้นคอหลังเนี่ยความหมายก็คือเราจะใส่ไอตัวผ้ากุ้นตรงนี้ไปด้วยถูกไหมครับ ทุกขั้นตอนนะครับต้องอาศัยความตั้งใจแล้วก็ความปราณีตรวมถึงความชำนาญของช่างด้วยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บในชิ้นส่วนของแขนแล้วก็ข้างตัวต่อไป อ่ายังเป็นเสื้อแขนกุดอยู่นะครับเสร็จแล้วเราจะเย็บแขนประกอบเข้ากับลำตัวนะครับ เชิญครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการเย็บประกอบชิ้นส่วนแขนเข้าไปกับลำตัวนะครับ ก่อนที่จะโค้งด้านข้างแล้วก็เย็บด้านข้างอีกทีหนึ่ง เราก็จะเย็บเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ แต่ว่า pattern ของ PIGER WORKS นะครับจะมีความละเอียดของ pattern นะครับในการสร้าง pattern ขึ้นมานะครับ แขนด้านซ้ายกับแขนด้านขวาเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันด้วยทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับเราก็จะสลับแขนกันไม่ได้นะครับจะวางแยกกันระหว่างแขนซ้ายแขนขวาเลย นะครับเราต้องจับให้พอดีเป๊ะเลยนะครับทั้ง จุดเริ่มเห็นไหมครับผ้าจะเท่ากันแล้วก็จุดจบของแขนนะครับจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูหน่อยอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ จะเท่ากันพอดีเป๊ะเลย นะครับในวงแขน เสร็จแล้วหลังจากที่เราเย็บแขนเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เสื้อก็ได้เป็นตัวแล้วครับแล้วก็มีแขนเรียบร้อยซ้ายขวา ผมให้ดู เดี๋ยวเราก็จะเสร็จแล้วเราก็จะเย็บประกอบข้างตัวนะครับแล้วเราก็จะตัด ชายอีกครั้งหนึ่ง พอหลังจากเสื้อเย็บเป็นตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา คิว ซี หรือว่าตรวจสอบคุณภาพงานตัดเย็บอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่แผนก คิว ซี นี้ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อ คิว ซี การตัดเย็บอะค่ะ
ดูการตัดเย็บด้านใน
ใช่ค่ะ
นะครับเราจะกลับด้านเอาด้านในออกอย่างนี้นะครับเราจะ ดูการตัดเย็บด้านใน นะครับดูความเรียบร้อยของงานโพ้งงานเย็บงานประกอบต่างๆ สัดส่วนของเสื้อความบิดเบี้ยวความสวยงามความลงตัวเดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา คิว ซี เรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับด้านเอาด้านนอกออกแล้ว นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากที่แผนก คิว ซี คิว ซี เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะ กลับด้านนะครับเอาด้านนอกออกนะครับเหมือนอย่างที่เห็นนี้นะครับเพื่อที่จะให้ฝ่ายที่เตรียมแพ็คนะครับดูความเรียบร้อยของงานขั้นสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับดูความเรียบร้อยเราจะดูอะไรบ้างนะครับเราก็จะดูความเรียบร้อยของงานสกรีนตำแหน่งสกรีนหลังจากที่เย็บแล้วเรียบร้อยไหมนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง งานสกรีนเรียบร้อยไหมตำแหน่งสกรีนถูกต้องไหมการเย็บมีตำหนิอะไรไหมทั้งด้านนอกด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับเสื้อยืด Make in PIGER WORKS นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆเยี่ยมชมการผลิตเสื้อยืด PIGER WORKS จะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบเจ้าหมูเสือไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ PIGER WORKS Channel นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้เราทำคลิปรูปแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับยังไงฝากผลงานของ PIGER WORKS นะครับรวมถึง PIGER WORKS Channel ไว้ให้เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ